สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต้นลำไยนะครับ นี่ครับลำไย ผลประโยชน์ <laughs> โอ้ผลประโยชน์จากต้นลำไยนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกัน ไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียนะครับผม
เนี่ยลักษณะลำต้นนะครับ จะมีสีน้ำตาลเข้ม ใบก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็ ใบก็จะมี สีเขียวอ่อน ก็สีเขียวเข้มนะครับแค่นี้ครับ
ต้นลำไยนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ <laughs> เพื่อจะได้ใบไม้ที่สวยงาม และผลที่ดี แล้วมีหนอนด้วยนะครับเอาเหี้ยหายไปนะ จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ